อยู่ตรงที่ มันรู้สึกเป็นระยะระยะแต่ว่าตลอดเวลาค่ะ สมมุติว่า สอง นาทีเนี้ยเราปวดแล้วบางทีเราอาจจะทำอย่างอื่นเพลิดเพลินไปแต่สักพักหนึ่งมันก็จะปวดขึ้นมาอีกแล้วมันก็จะปวดปวดอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่รักษาอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ว่าฟันเรามีอยู่ทุกคนหรือเปล่าแล้วก็มันเป็นโรคที่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายก็เลยทำให้ดูเหมือนฮิต ก็คือทุกคนอาจจะเคยผ่านประสบการณ์ที่ต้องเป็นมาอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์อยากทราบว่าพยาพยาธิวิทยาช่องปากคืออะไรคะ
สวัสดีค่ะ พยาธิวิทยาช่องปากเนี่ยแปลตรงตัวมันก็คือการศึกษาเกี่ยวกับพยาธิกำเนิดของโรคต่างๆนะคะ
อ๋อ
เออถ้าถามก็คือมันเป็นหนึ่งในศาสตร์ของวิทยาการวินิจฉัยโรคในช่องปาก ก็คือเราให้การวินิจฉัยโรคในช่องปากโดยการที่เอาเนื้อออกมาอย่างเช่นมีแผลในปากมีก้อนในปากตัดเนื้อออกมาแล้วก็เอามาดูว่ามันประกอบไปด้วยเซลล์อะไรแล้วก็ให้การวินิจฉัยโรคแล้วก็วางแผนการรักษาต่อไป
จริงๆก็ไม่เคยคิดนะคะว่าแบบททำไมต้องมีการศึกษากันขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นชีวิตประจำวันของเราอะเนื่องจากปากอะตื่นเช้ามาเราทานอาหารเรายังต้องแปรงฟันอยู่ทุกวันเราก็คิดว่ามันก็น่าจะมีวิธีการที่ต้องรักษาแล้วก็ศึกษามันอย่างจริงจังเหมือนกันน่ะค่ะ ค่ะและอยากทราบของเรื่องของฟันคุดบ้างอะค่ะ
เนอะ เออ อ่ะฟันคุด
อยากทราบว่ารักคุดเนี่ย
อ่ะ
พอรู้จักแล้วแต่ว่าฟันคุดเนี่ยไม่รู้จัก
เราเราเคยพอรู้จักแล้วจริงเหรอ <laughs> รักคุดคืออะไรเนี่ย
<chuckles> พอรู้จักบ้างค่ะ รักคุดก็ ในความหมายของหนูก็เหมือนการอกหักแล้วก็มันเจ็บปวดมากก็เลยอยากรู้ว่า
เออ อ่าใช่ไหม
ฟันคุดอย่างเงี้ยมันเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร
ในพจนานุกรมเนี่ยมันหมายถึงงออยู่กับที่ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้นะคะเพราะฉะนั้นฟันคุดมันก็คล้ายรักคุดตรงที่ว่ามัน มันไม่ดีไม่มีใครอยากเป็นเนอะความหมายของฟันคุดก็คือมันเป็นฟันที่ไม่สามารถที่จะขึ้นได้มันฝังอยู่ในกระดูกขากรรไกรเออประมาณนั้น
อืม อืม ตัวหนูเองก็เคยผ่าค่ะเพราะว่าจัดฟันมาเนี่ยพอเราเอกซเรย์ฟันเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอมันเห็นว่ามันมีฟันคุดเนี่ยเขาก็จะแนะหมอก็จะแนะนำให้ผ่าขึ้นทันทีเพื่อที่จะได้ทำการจัดฟันน่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วมันเกิดจากอะไรอะคะ
อืม คือถ้าถามว่ามันเกิดจากอะไรเนี่ย ส่วน เอ่อ ตอบง่ายๆก็คือมันเกิดจากการที่ขากรรไกรคนเราเนี่ย มันมีที่ไม่พอให้ฟันขึ้นมาได้ครบ สามสิบสอง ซี่นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับฟันกรามซี่ในสุด
อืม
ซึ่งมันจะขึ้นมาเป็นซี่สุดท้ายในช่องปาก
อืม
ขึ้นสักอายุประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีอะไรประมาณนั้น
เราต้องทำการรักษาอย่างไรคะถ้ามีฟันคุดขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะ อืม เนาะ คือมันก็จะมีสองกรณีนะ บางทีเนี่ยคนไข้ก็จะมาหาเราว่าเขามีอาการปวด ปวดมาเลยเนื่องจากมันขึ้นมา
อืม
ฟันมันขึ้น มันพยายามขึ้นมาบางส่วน แล้วมันมีเหงือกที่คลุมอยู่นะคะ ทีนี้พอเหงือกคลุมอยู่เนี่ย ถ้าทำความสะอาดไม่ดี ฟันเกิดผุ
อ
หืรือเหงือกข้างในมันมีการอักเสบมากๆเนี่ย
ม
คนไข้ก็จะปวดบวมขึ้นมานะ จุดนั้นก็คือแนะนำให้การทำการผ่าออกเนาะ หรือว่าถ้าทิ้งเอาไว้นะคะ ฟันนั้นก็พยายามจะขึ้นแต่ขึ้นไม่ได้ ก็ดันนะ จนฟันซี่ก่อนหน้ามันปวด หรือบางทีฟันจนดันจนฟันหน้าล่างเนี่ยเกไปหมดเลย
อืม
พยายามหาทางที่จะขึ้นมาให้ได้เนี่ย กรณีนี้เราก็แนะนำให้เอาออกเหมือนกันนะคะ
อ๋อตอนที่ตอนที่มีมีฟันคุดอยู่เนี่ยสาหัสกว่าตอนที่ไปผ่าเยอะเลยอะค่ะเพราะว่า เรารู้สึกว่าเราเจ็บแล้วมันก็ดันเหงือกทำให้อักเสบอยู่ตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่า มันพอมีอาการอักเสบเนี่ยเราก็ต้องดูแลระวังในหลายๆเรื่องไม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำลายที่แบบว่าพอมีการอักเสบติดเชื้อแล้วมันก็จะบูดอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าพอผ่าแล้วเนี่ยตอนผ่าเนี่ยเราก็ไม่ไม่รู้สึกเท่าไรเพราะเขาก็ฉีดยาชาเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาแล้วก็หลังจากนั้นก็รู้สึกว่ามันสบายมากกว่าที่จะมีอยู่ คือถ้าอย่างงี้ก็แสดงว่าไม่ต้องบางทีไม่ต้องเอาออกก็ได้ใช่ไหมคะถ้าเราเป็นฟันคุด
อืม เออ จริงๆแล้วเนี่ยทางเราจะแนะนำให้เอาออกไม่ว่าจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ตาม เพราะว่ากรณีที่มันมีการศึกษามาแล้วว่าถ้าทิ้งเอาไว้นะคะ
อืม
มันมีโอกาสที่จะมีถุงน้ำที่เกี่ยวข้องกับการสร้างฟันเนี่ยเกิดขึ้น แล้วถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยถุงน้ำนั้นมันมีความสามารถที่จะขยายตัว เนาะ ซึ่งในที่สุดมันก็จะทำลายกระดูกบริเวณนั้นทำให้เกิดอาการบวมขึ้นมานะคะ
อืม อืม
เออ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาออกถ้าสามารถทำได้อืม
อ๋อ อยากให้อาจารย์ฝากคำแนะนำกับผู้ที่เป็นฟันคุดอยู่อะค่ะที่มีอาการฟันคุด
อืม เออ เนาะ คือฟันคุดเนี่ยค่ะอาจจะมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้นะ ถ้าพบว่ามีนะ ก็ให้มาพบทันตแพทย์นะคะหรือถ้าไม่รู้สึกว่าตัวเองมีอาการอะไรนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าได้เวลาที่ฟันซี่นั้นควรจะขึ้นแล้ว คือประมาณสัก สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีเนี่ย จริงๆแนะนำให้มาเอ็กซเรย์เช็คนะคะ ว่าดูว่า เอ่อ มันสามารถที่จะเอาออกได้หรือยัง มันมีความสามารถที่จะขึ้นได้ไหมนะคะ ฟันซี่นั้น เอ่อ เพื่อที่จะได้วางแผนการรักษาต่อไป
มันก็จริงๆแล้วกันไว้ก็ดีกว่าแก้นะคะเพราะว่าหนูเองก็เคยปวดฟันมากปวดแล้วก็รู้สึกว่า คือคุณแม่บอกว่า เออเนี่ย ปวดฟันทานยาแก้ปวดทานยาแก้อักเสบก็อาจจะหายอะไรเงี้ยแต่พอมันไม่หายอะเราก็ต้องไปอะค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมันน่าจะเกิดอะไรสักอย่างที่เราไม่รู้ก็ได้อยู่ข้างในช่องปากอะค่ะเพราะมันก็เป็นเรื่องที่เราควรต้องใส่ใจเหมือนกัน ค่ะและอาจารย์มีในหลวงเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างคะ
อืม เนาะ จริง ๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็เป็น เป็นต้นแบบของการดำเนินชีวิตในทุก ๆ เรื่อง ใช่ไหมคะ ท่านก็มีความเมตตากรุณา ความอดทนเนาะ เอ่อ ก็ตัวเองก็จะพยายามนำ นำแบบนั้นมา นำเป็น มาเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะสิ่งที่ท่านเน้นย้ำให้ประชาชนทำ ก็คือให้พึ่งตนเองนะคะ แล้วก็มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง
หนูมีทุกอย่างที่เป็น หนูเอาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นต้นแบบในทุกๆเรื่องอะค่ะเพราะว่า หนูเกิดเป็นคนไทยแล้วในหลวงของเราเนี่ยประชาชนคนไทยทุกคนย่อมรู้อยู่แล้วว่าท่านมีบุญคุณต่อเรามาก พสกนิกรทุกคนซาบซึ้งแล้วก็รับรู้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูใช้ชีวิตทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีอะไรของพระองค์ท่านหรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆที่เราอ่านเจอว่าท่านใช้ยาสีฟันจนหมดหลอดอะไรอย่างเงี้ยการประหยัดการพอเพียงหนูก็เอามาใช้หมดทุกอย่างค่ะ สสวัสสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่เสียสละเวลาอันมีค่ามาช่วยให้ความรู้กับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ตอนเล็กๆเคยสงสัยว่าทำไมพ่อยอมอดทนทุกอย่างต้องเหนื่อยกว่าใครในบ้าน เดินจูงมือคอยสั่งสอนเป็นดวงดาวที่ส่องนำทางให้เรา จะสุขจะทุกข์เคียงข้าง ยังจำครั้งหนึ่งเคยถามถ้อยคำที่ตอบหนึ่งคำชัดเจนทุกอย่าง นั่นคือคำว่ารัก เพราะว่ารักจึงทำได้ทุกอย่างไม่คิดว่ามันลำบากแค่นี้ก็ยังไม่อาจเทียบเศษหนึ่งของพ่อหลวงที่ทรงห่วงชาวไทยเป็นหมื่นเป็นล้านแค่เพียงให้เรามีสุข นี่คือความรักของพ่อ ทำให้รู้ทำให้เห็นถ้าลูกคิดจะเป็น